พูเอาสีแดงก่อนเมื่อกี้คนพิมพ์สีแดงเยอะสุด
กูว่ากูโดนแน่
โอเค สีแดงทุกคนอันเนี้ยไม่มี พี เอช นะคะ จะเป็นสีแดงปกติเลยซึ่งสีแดงเนี่ย
อืม
pigment เขาจะแน่นที่สุดในบรรดาทุกสีนี้ เพราะว่าเม็ดสีเข้มสุด อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวการสวอตให้ดูเห็นไหมอ่ะ อุ้ยสีแดงน่ารักมาก ใจจะขาด
สีแดงร้อยเก้าเก้าเหมือนกันครับ
สีแดงพรีเซนเตอร์น่ารักมาก จะบอกให้
สีแดงร้อยเก้าเก้าเหมือนกัน
สีแดงพรีเซนเตอร์น่ารักมาก ใครรู้บ้าง
สวยเหมือนซ้อเลย
เอาอยู่แล้ว เพราะว่า
เมื่อกี้พี่ไปอาบน้ำมา
เพราะว่าซอเป็นพรีเซนเตอร์เองจบ
คันหัวคันหัว
อ่ะสีแดงจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีแดงมันจะออก feel เชอร์รี่เชอร์รี่หน่อย สตรอเบอรี่เชอร์รี่อะไรอย่างงี้ อ่ะป๊าบสีแดงสวยมาก
ร้อยเก้าเก้าทุกสีเลยครับ
สีแดงกับสีชมพูเนี่ย การ์ดขายไปประมาณสี่ห้ารอบ คือประมาณห้านาทีไม่เกิน หมด
อืม
ตลอดห้านาทีทุกคนรู้ ถ้าใครอยู่ในไลฟ์จะรู้ว่าเหตุการณ์สีแดงกับสีชมพูอะ
แล้วเราเอามาเพิ่มขึ้นทุกรอบนะ
ทุกรอบแบบวาร์ปเดียววาร์ปแล้วหมดเลยก็คือแดงกับชมพูอะต่ออันนี้คือสีชมพู สีชมพูอะค่ะ อันเนี้ยคือการ์ดเคยทำมาล็อตแรกเนาะซึ่งล็อตแรกเนี่ยเขาไม่มีความทิ้ง stain
อืม
ซึ่งการ์ดก็เลยไปเพิ่มเม็ดสีชมพูมาให้มันเข้มขึ้น แล้วก็
ให้มันทิ้ง stain มากขึ้น
แล้วมันก็จะทิ้ง stain มากขึ้น กลายเป็นว่าพอชมพูทิ้ง stain มากขึ้น ชมพูก็เลยขายดีมาก
เป็นมีมแน่ค่ะ
อ่ะมาสีชมพูนะคะ
ตะกร้ามาวันอาทิตย์ทุกคนสิบโมง
ชมพูเนี่ยการ์ดอะจะหยด พี เอช ไปนิดนึง แต่มันจะเป็น พี เอช สีชมพู เออ มันก็เลยจะมีความแบบลูกค้าทายปุ๊บลูกค้าจะรู้สึกว่า เอ้ย สีมันเห็นชัดจังเลย มันมีความทิ้ง stain ไว้ อ่ะ อันนี้นะ ให้ดู สีนี้มันจะคล้ายๆสีฟ้าเลยค่ะ จะคล้ายๆสีฟ้าเลยนะ ตัว พี เอช อะแต่ว่าสีชมพูนี้มันจะทิ้ง stain ไม่เท่ากับสีฟ้า เพราะว่าการหยด พี เอช ไปแค่น้อยมากๆ แต่เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็น
จะรีบตื่นค่ะวันที่สิบหก
อ่ะทุกคนรอก่อน ชมพูมันเหมือนจะใสใช่ไหม รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกสี
อืม
ปึ๊บ อ่ะ ก่อนที่ชมพูเขาจะออกสีใช่ไหมคะ เดี๋ยวการ์ดทาสีแดงให้ทุกคนดูก่อน ปึ๊บ อุ๊ย สวยมากเลยอะ <laughs> สีฟ้า สีฟ้าการ์ดทาไปแล้วตะกี้นี้ พี่การ์ดทาสีอะไร ตอนนี้พี่การ์ดไม่ได้ทาสีอะไรเลย อันนี้คือลบ cleansing ไปแล้ว ลบไปหมดเรียบร้อย อ่า ทุกคนดูนะ เดี๋ยวชมพูเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นนะ ปึ๊บ
สีม่วงก็มาครับทุกคนวันวันอาทิตย์นี้สีม่วงก็มาเข้าทุกสีเลย
มา เดี๋ยวทาให้ดู สีม่วงทาไปแล้วตะกี้ หาพี่สุง พี่สุง
อาบน้ำมาลืมเป่าผม
อ๋อ โอเคโอเค โอเค
ไว้หน้ากูหน่อยคนเผื่อคนเพิ่งเข้ามาเขาไม่รู้
อ่ะ ดูนะดูนะ อ่ะ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทาสีแดงให้ดูก่อน สีแดงเป็นสีที่ยอดฮิต เป็นสีที่ขายดีเหมือนกัน อ่ะมากาทาให้ดู สีแดงเขาจะออกเป็น feel แบบว่ามีความเชอร์รี่ มีความสตรอเบอรี่นิดนึง เหมาะกับทุกๆคน เพราะว่ามันคือแดงที่คัดมาแล้วว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแดงที่แบบ
ใช้ง่าย
ใช้ง่าย อ่ะทุกคนสมมติแบบใครที่ชอบทาลิปเวอร์เวทชอบทา lip tint ชอบทา lip gloss ใช่ไหม สามารถเอาอันเนี้ยไป ombre ข้างในได้เลย คือมันจะเป็นสีแดงที่แบบมีความ แดงแบบเชอร์รี่ อ่า มันจะมีความน่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวกาทาให้ดูปึ๊บ
สิบหกสิบโมงเช้าครับ
pigment เขาค่อนข้างที่จะแน่นนะทุกคน แล้วก็สีนี้ไม่มี pH นะคะ สีนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีแดงที่แบบไม่มี pH
อืม
อ่ะเคต่อ นี่นะ เห็นปะสีชมพูมันจะค่อยๆเข้มขึ้นนิดนึง มันจะไม่ได้ออกสีชัดเหมือนกับที่ทุกคนเห็นสี pH สามสีนี้
พี เอช จะชัดกว่า
ใช่ สี pH จะชัดกว่า ส่วนสีแดงมันก็จะออกเป็นทางสีแดงเลย มาเดี๋ยวกาทาให้ดู เนี่ย อือหือ
วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกครับวันที่สิบหก
อือหือ อันนี้คือสีแดง
เขาบอกทาแล้วเช็ดให้ดูได้ไหมคะ
จริงๆการเช็ดทุกลิปเลยนะปะแกใช่ไหม
อืมก็เนี่ยเช็ดตูลิปใช้คลีนซิ่งเช็ดด้วย
สามสี ปกติการเช็ดทุกอันเลยนะ ลูกค้าอาจจะมาไม่ทัน ใครที่อยู่เมื่อกี้จะเห็นว่าการเช็ดทุกอันเลยนะ มันจะทิ้ง stain อะสีนี้ก็คือจะเป็นสีแดง ทุกคนสีแดงคือสีสวยเหมือนกัน เห็นปะ สีแดงมันจะมีความแบบ บอกไม่ถูกอะ น่ารัก สีนี้น่ารัก
ทาก่อนถ่ายรูปเอาอย่างงี้
ทาก่อนถ่ายรูป
เออ occasion คือทาก่อนถ่ายรูป
คือ คือทาสีอะไรไปแล้วก็แล้วแต่ แต่ว่าจะทาสีแดงเอาไว้ข้างใน พอรู้สึกว่าสีแดงมาทำให้หน้าเรามันดูชัดขึ้นอะเห็นปะหน้าเรามันดูแบบ มันดูสดขึ้น
พุ่งพุ่งปากพุ่ง
อ่าปากมันดูพุ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นสีแดง อ่ะเดี๋ยวการเช็ดให้ดู ซึ่งสีแดงนะคะ ไม่มี pH นะคะ สีแดงจะเป็นสีแดงเลย สีรูทเลย แล้วก็เดี๋ยวการจะเช็ดให้ดู ซึ่งสีเนี้ยมันจะไม่มี pH
อืม
อ่ะดูนะ
<coughs>
อย่าตกน้ำอีกนะ
ไม่ตกแล้ว พอแล้ว ไม่ได้ตก
ฉันงงมาก
ร้อนร้อน
นี่นะคะ สีแดง ให้ดูชัดๆ ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์นะ ก็คือปากการ์ดเองจริงๆ อืม
อยากให้พี่ซุงกระโดดน้ำ
อันนี้คือสีแดงเห็นปะ พอเช็ดไปแล้วอะค่ะ มันก็ไม่มีความทิ้ง stain เลย เพราะว่าสีนี้คือเป็นสีแดงที่ไม่ได้มีความทิ้ง stain ใดๆ จะเป็นแบบนี้ เป็น lip oil บำรุงปกติเลย นี่คือสีแดง อ่า
ยังไม่หมดทุกคนยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
ต่อไป ยังไม่มา มาวันอาทิตย์แม่
ยังไม่มา
วันนี้มา spoil spoil ให้ดู เพราะว่าเผื่อวันอาทิตย์มาปุ๊บเดี๋ยววาร์ปเดียวหมด อ่ะ มาต่อ ตะกร้ามาวันอาทิตย์ครับ
ก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดครับ สิบโมงเช้า เดี๋ยวไลฟ์สด
อันนี้คือสีแดง ต่อไปคือสีชมพู นี่นะ ไปต่อ อุ้ยสีชมพู ขอบอกก่อนเลยนะว่า
Best seller
best seller อันดับหนึ่งของเรา
ที่ขายดีสุด
ขายดีที่สุดสีนี้ นี่ สีชมพู ปึ๊บ มากาทาให้ดู ขอเช็ดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
น้ำหอมมาเดี๋ยวรอจบ lip oil เดี๋ยวจะน้ำหอมอีกนิดหน่อย น้ำหอมวันเดียวกันทุกคนวันเดียวกันกับ lip oil เลย
ผลิตรอบละกี่แท่งคะ ตอนนี้สั่งไปล้านแท่งแล้ว ตอนนี้สั่งไปสั่งไปเป็นล้านแท่งแล้ว แต่ว่าเอ่อทางโรงงานเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ max cap เดือนละประมาณสองแสนชิ้น พี่พวกพี่เนี่ยสามารถเอามาขายได้เดือนละขั้นต่ำคือสองแสนชิ้น
อืม
อืมเอ้ยอันนี้คือบอกได้ไหมวะ
บอกเถอะ
ในทางธุรกิจอะ
ก็เพื่อนกันนะ
ก็ทุกคนก็คือเพื่อนกันอะเอาเป็นว่าพี่บอกแล้วกัน ไม่รู้บอกได้ไหมแต่ว่าบอกไปแล้ว <laughs> คือสมมติคือพี่อะสั่งไปเป็นล้านชิ้นแล้วนะตอนเนี้ยแต่ว่าเขาทางโรงงานเขาสามารถแบบ
ตะกร้าหายตะกร้ายังไม่มาทุกคน
max cap อะของโรงงานอะสามารถผลิตได้
ผลิตให้ได้เดือนละแค่สองแสน
ไม่เกินเดือนหนึ่ง
ฉะนั้นเราก็เอาเต็มที่ทุกครั้ง
ใช่ก็ เต็มที่เลยก็จะประมาณเดือนละสองแสนชิ้น ก็มามาทีหนึ่งทุกคนก็จะเห็นในไลฟ์สดใช่ไหมคนก็จะดูขั้นต่ำแบบห้าหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ย เออเอามาต่อ
อืม
อันนี้คือสีชมพูนะ สีที่ทุกคนกดกันไปเยอะที่สุดละกัน เป็นสีที่ว่าขายดีมาก
best seller best seller
เป็น best seller ของเราเองอะปะต่อ สีชมพูนะคะ มาดูกันปึ๊บ ปึ้ง สีชมพูอ่ะ สีมันจะใกล้เคียงกับปากมากที่สุด
ตั้งใจตื่นมารอซอไลฟ์มากกว่าตื่นไปเรียน
<laughs> ขอบคุณขอบคุณครับ อันนี้คือสีชมพู สีเขาจะใกล้เคียงกับสีปากมาก สีมันจะธรรมชาติที่สุดในบรรดาทุกสี คนที่แบบว่าไม่รู้จะแต่งหน้าไปไหนดี ไม่รู้ว่าหน้าสดเราจะใช้ลิปสีอะไรดี คือส่วนใหญ่อะเราจะเชียร์สีชมพู เพราะว่าสีชมพูมันใช้ง่าย
อืม
เวลาแฟนอย่างเงี้ยแบบพี่คะซื้อลิปสีอะไรแฟนดีเราก็จะเชียร์สีชมพูเพราะว่า
คือมันหน้าหน้าสดก็ทาได้
อ่ะคือคือสีชมพูอะทุกคนนึกออกป่ะผู้หญิงอะมันก็จะเหมาะกับสีชมพูไง เวลาที่เราแบบอ่ะ เธอชอบกระเป๋าซื้อสีอะไรดี ทุกคนก็จะเลือกสีชมพู เพราะฉะนั้นลิปอะค่ะ เวลาที่ทุกคนน่ะคิดอะไรไม่ออก ทุกคนส่วนใหญ่นะก็จะใช้สีแดงกับสีชมพูเป็นหลัก
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นการเลยคิดว่าเอ้ยสีชมพูมันคงใช้ง่ายจริงแหละ แล้วก็ใช้ง่ายจริงเดี๋ยวทุกคนดูนะ
กันแดดซันคิดจะมีมาอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเข้ามาเติมแล้วนะคะ น่าจะเดือนนี้นะ เพราะว่าของเพิ่งเข้าคลังเลย
อืม
ตอนนี้การกำลังแบบปรับคลังนิดนึง ทุกคนเลยจะไม่เห็น
ปรับคลังเพราะว่ายอดสั่งมันเยอะมากคลังเดิมไม่ไหว
สินค้า ใช่คิดคิดว่าอาทิตย์นี้มีน้ำหอมด้วย
อืม
น่าจะส่งของเป็นแสนบ้านเลย
น้ำหอมก็คือตะกร้ามาพร้อมกันกับลิปออยล์ทุกคนตะกร้าจะเปิดพร้อมกันเลยน้ำหอมลิปออยล์ก็
อ่า ใช่อ่ะทุกคน สวยไหม อันนี้คือสีชมพู น่ารัก คือสีเนี้ยมันจะมีความแบบคล้ายๆกันกับสีฟ้า แต่สีเนี้ยค่ะ มันจะมีความธรรมชาติมากกว่า มันจะเป็นสีที่แบบว่า น้องๆใช้ได้ พี่ๆใช้ได้ วัยรุ่นใช้ได้ คือเป็นสีที่แบบคิดอะไรไม่ออกซื้อสีชมพูไปก่อน คือสี Barbie Rose สีที่คุณบูม หรือว่าอีบูมเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง
อีบูม
<laughs> สีนี้น่ารัก
ไอบูม
สีนี้เป็นสีที่มีแป๊บนึงขอถามมีใครมีสีนี้หรือยังคะ ในในไลฟ์การ์ดมีใครมีสีชมพูยัง
สีชมพู
มีใครมีหรือยัง หรือมีใครยังไม่มีแล้วรอกดสีชมพูไหม สีนี้เป็นสีที่ลูกค้ากดกันไปแบบ
มีแล้ว
นะมีแล้วชอบไหม ความจริง
มีแล้วกดไม่ทันเลยค่ะ
นี่อันนี้คือสีชมพู
เฮ้ยเขาบอกยังไม่มีด้วย
อ่ะเราที่การ์ดบอกใช่ไหมว่าเวลาที่เราทาสีนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีความสีปากธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเราก็ ทาสีแดงข้างใน คือมันจะแบบสวยมาก สีนี้คือ The best number one ของเรานะคะ Barbie Rose
กลิ่นเป็นไงเหมือนลูกอม
กลิ่นกลิ่นจะเหมือนลูกอมค่ะ จะมีความเป็นกลิ่นแบบ fruity มีความกลิ่นแบบลูกอม เหมือนเวลาที่แบบเรากินลูกอมสมัยแบบเด็กๆอ่ะกลิ่นมันจะมีความ fruity หวานๆหน่อย ไม่ฉุน อ่ะ อันนี้คือจะเป็นสีชมพูนะ เป็นสีที่แบบทุกคนกดกันเยอะมาก แล้วก็บางคนก็จะกดสีแดงไปเพราะว่าสีแดงค่ะใช้ง่าย สองสีนี้จะเป็นสองสีที่ใช้ง่ายที่สุดนะ คือบางคนแบบไม่รู้ว่าจะซื้อสีอะไรไปดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแนะนำสองสีนี้เป็นสีที่ใช้ง่ายที่สุด ส่วนใครที่ชอบสี พี เอช แนะนำว่าถ้าชอบเข้มหน่อยสีม่วง ถ้าชอบอ่อนหน่อยให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ถ้าชอบแบบติดพีชติดส้มอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสีนี้เลยสีเขียว เรียบร้อยนะ spoil ครบเรียบร้อย อ่ะ ดูแล้วก็สีแดง ใครที่เอาสีแดงนะคะ สีแดงอะ pigment จะค่อนข้างแน่น คือคนไหนที่รู้สึกว่าฉันอะปากคล้ำมากๆ ขอบปากคล้ำมากๆ การแนะนำเลย ให้ทาลิปเวอร์เวทอะตรงขอบปากจะสวยมาก หรือว่าใช้ดินสอเขียนขอบปากอะเขียนตรงขอบปากตรงเนี้
lip liner lip liner
ย lip liner อะไรก็ได้ คือเขียนตรงขอบปาก แล้วตามด้วย lip oil คือสวยปากจะสวยมาก ลองดูแบบพี่สาวเกาหลี พี่สาวจีนแต่งปากดู คือปากจะแบบจูบุน่ารักมากอะเดี๋ยวลองทาสีแดงข้างในให้ดู ปึ๊บ ดูนะข้างใน คือสีมันจะค่อนข้างแบบ pigment แน่นนิดนึง อ่ะ เห็นป่ะแก เนี่ยมันจะสวยมาก ทาไว้ข้างใน อย่างเงี้ย
ตัวกูเปียกอะไร
เนี่ยมันจะดูแบบ ombre อ่ะ คือเวลาลูกเวลาลูกค้าการ์ดมาซื้ออ่ะการ์ดจะแนะนำเลยว่าให้ซื้อสีแดงติดไปด้วย
โอ้เบย
เพราะเวลาที่คุณทาลิปอะไรอยู่ก็แล้วแต่อะแล้วคุณเอาสีแดงอ่ะ lip oil อ่ะไปทาข้างในอ่ะ ปากจะสวยมาก อ่ะแล้วเราก็จะทาตรงนี้
อืม <coughs>
อ่ะ เห็นปะ
หมดยังคาลิปออย มาวันวันวันอาทิตย์นี้ครับทุกคนสิบโมงเช้า
อืม สวยมาก เป็นสีที่แบบน่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวกันให้ดู สีใสกับสีส้ม
สองสีสุดท้าย
อันนี้คือ สีที่ยอดฮิตละกันเผื่อบางคนที่แบบมีสีชมพูอยู่แล้ว แล้วอยากได้สีอะไรเพิ่มการแนะนำ สีแดงคือต้องมีติด มีติดไว้เลย
ติดเป๋าติดเป๋า
มีไว้อยู่ที่บ้านก็ได้ มีแบบพกไว้สวยๆก็ได้ หรือมีไว้ก่อนอะคือสีแดงคือน่ารักมาก นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆอืมฉ่ำมาตูดเปียกเลย <laughs> ไม่ตูดเลย ตูดเปียกเลย
การก็เอาไว้น้ำเลยการโดดน้ำอ่ะ
มาค่ะ อ่ะนี่นะ เช็ดก่อน
<coughs> จึ้ง ตัวฉ่ำ สีม่วง สีม่วงทาไปแล้ว ตอนนี้เหลือสีส้มกับสีใส
สีชมพู จะทิ้ง stain นิดหน่อย ต้องใช้ cleansing เช็ด เพราะว่าสีชมพูการ์ดดีด พี เอช ไปให้ มันจะมีความชมพู
เอาละการ์ดแมวอันนี้ใช่ไหม
เอาขอโทษ ขอบคุณนะ พี่เอา cleansing มาให้การ์ดกับสำลี
ซึ่งไม่ได้เอามา พี่ร้อนไหมคะตัวเปียกสุดๆเลยเดี๋ยวพี่การ์ดก็โดดด้วยครับ
หึ
เปียกแล้ว
เนี่ยจะตีลังกา
เขาบอกว่าให้รีวิวน้ำหอมด้วย
ได้โอ้โห
น้ำหอมราคาเท่าไหร่คะ อ่ะ เดี๋ยวไปทีละอัน
ทุกคน
น้ำหอมมาพร้อมลิปออยล์เลยทุกคน
<coughs> เห็นปะ คือการดีด พี เอช ไปดีด พี เอช ไปหมายความว่าอะไร มันจะมีความทิ้ง stain พี เอช มันก็จะทำให้แบบปากของเราทิ้ง stain มากขึ้น
สีติด
สีมันจะติดมากขึ้น
อยู่ที่ปาก
นี่เลย สีมันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีชมพูบาร์บี้โรส สีนี้ที่พี่การทาไปตะกี้นะ แล้วก็ทาสีแดงอะ ombre ไว้ข้างใน อืม ปึ๊บ เช็ดก่อน อ่ะ เสร็จแล้ว
ช้ำ
คือตอนนี้เรายังว่างไง เรายังสามารถแบบ ทาให้ทุกคนดูเอาไว้เดี๋ยวใครที่แบบไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์ใช่ป่ะ เดี๋ยวการไปถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทาให้ดูเจ็ดสี
ทุกสี เป็นมณีเจ็ดแสง
จะได้เลือกแบบชัดๆ
ใช่ทุกคนวันที่สิบหกครับ
แต่บางทีอ่ะ เวลาห้องเรามันส้มใช่ไหม แล้วแสงอ่ะที่มันส่องเข้ามาเป็นส้ม มันจะทำให้หน้าเราอ่ะ มันจะมีความติดส้มนิดนึง
กล้อง iPhone มันปรับแล้วนะ
ใช่แบบลิปสีจริงๆ มันอาจจะแบบมีความดิบนิดนึง เพราะว่าหน้าเรามันส้ม ทุกคนต้องซื้อแบบไปลองไปลองทาที่ปากตัวเอง แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกัน มันจะไม่ได้แบบดิบไปกว่านี้เยอะมาก อ่ะโอเค ต่อไปคือสองสีที่เป็น pigment ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส
อ่อนที่สุด
อ่อนที่สุด ทาสีส้มให้ดูก่อน สีส้มจะเป็นประมาณนี้ สีส้มอ่ะคือสีคุณยู สีส้มจะเป็นสีที่คนกดเข้าไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับสองสีนี้ เพราะว่าลูกค้าจะชอบลิปที่มันมีสี แต่ว่าก็มีคนกด เพราะว่าก็หมด
อันนี้เหมือนเอาไว้ปรับเบสปาก
ใช่อันนี้คือจะปรับเบสปาก บางคนแบบว่าอยาก
ขี้เกียจแต่งหน้า
บางคนแบบว่าชอบแต่งแบบว่าหน้าสดใช่ไหม หน้าสดก็จะใช้สีส้มซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าคืออ่ะอย่างเป็นการที่การ์ดบอกไปเวลาแบบ ไฟส้มส่องเข้าหน้าเรา เวลาที่เราอ่ะไปใช้สีส้มอ่ะ ทา มันจะทำให้ปรับ
ขับ ขับผิว
ใช่ มันจะขับผิว เวลาที่เราแบบ เฮ้ย อยากถ่ายรูปอ่ะ อยากได้แสงส้มจังเลย เพราะว่าสีส้มมันจะทำให้เราอ่ะ ดูแบบสว่างขึ้น ดูขับผิวขึ้น เพราะฉะนั้นสีส้มเหมือนกัน เวลาที่เราทาสีส้มที่ปากอะค่ะ มันจะทำให้ปากของเราอะดูขับผิว อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู มันต่างกับสีใสนะ สีเนี้ย เดี๋ยวสวอตให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่ะ อันนี้จะเป็นสีส้มๆอมเหลืองหน่อย
พอทาไปแล้วสีปากมันจะดูแบบเหมือนสว่างขึ้นนิดนึง
อันนี้ ใช่ อันนี้คือเป็นสีส้มค่ะ เห็นป่ะ มันจะไม่ค่อยออกสีนะทุกคน อันนี้คือมันจะเป็น lip oil เลย lip oil ที่แบบบำรุงโดยเฉพาะเลยนะ แต่ว่าถามว่ามีมีสีไหม มี เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือปากชมพูใช่ไหมคะ เดี๋ยวทาสีส้มลงไป ปึ้ง
มันเอาไว้สำหรับพวกแบบ แต่งหน้าน้อยอะหน้าสด
แต่แต่งหน้าน้อยๆ หน้าสด หน้าสดอะไรอย่างเงี้ย
มีสารก่อให้เกิดมะเร็งไหมคะ
โอ้ยไม่มี
ห่างไกลมากคำนั้น
<laughs> ไม่มีห่างไกล ห่างไกลแบบห่างไกลมาก เอาไปตรวจเลย
ห่างไกลมาก
เอาไปตรวจเลย
เดี๋ยวส่งให้ตรวจเลย
เจอเดี๋ยวให้เงินด้วย <laughs> อ่ะ ดูต่อแม่ อ่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นสีส้ม สีส้มอะเขาจะมีความแบบปรับให้สีปากของเราอะค่ะ มันมีความแบบสว่างมากขึ้น เห็นปะอ่ะ เดี๋ยวนะ
ใครที่แบบว่าปากดูคล้ำหน่อยพอทานเนี้ยมันปากได้สว่างขึ้นมาครึ่งระดับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ ปากมันก็จะดูแบบมีความส้มๆหน่อย อ่ะ จบ ไปสีใสสุดท้ายสุดละ
สีใสก็คือไม่มีสี
สีนี้ สีนี้ไม่เหมือนสีนี้เหมือนกัน ฝนตกเหรอ อ๋อไม่ใช่
ใช่เงี้ยเงี้ย
สีนี้คือทิ้ง stain เอ้ย สีนี้คือไม่ทิ้ง stain นะ ดูง่ายๆเลยทุกคน ตัวเนี้ยไม่ทิ้ง stain เพราะว่ามันจะเป็นสีใสๆ คอลเลกชันแรกๆอะค่ะ จะไม่ทิ้ง stain เลย อ่ะ นี่นะ
บำรุงล้วน
อันนี้คือบำรุงล้วน ผิวสีแทนใช้ได้ สีนี้ผิวแทนใช้ได้
รอด
อันนี้คือแค่ปรับปากให้มันดูสว่างขึ้น อ่ะ มันก็จะมีความส้มๆหน่อย
อืม
ปึ๊บ ลบก่อน อันนี้คือไม่ลด เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ทิ้ง stain
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
คือเช็ดออกมาจะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ
เสียงอะไรเนาะ <coughs> เหลือสีใส
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ดสี
นั่ง เจ็ดสีก็เยอะเหมือนกันเนี่ย แล้วถ้าเราถ้าวันหนึ่งเรามีลิปยี่สิบสีทำไงวะ
จริง ก็ยี่สิบปากก็ต้องให้หมอใส่กับตรงเนี้ยเป็นปาก
เป็นป่าหมดเลยเหรอ อ้าวโอเค ต่อทุกคน
หรือว่าให้เกตมาทา
นวดอ่ะนวดหลังนวดหลังหน่อย เริ่มเมื่อยละ
ว่ายน้ำไหมล่ะ
อ่ะถ้าว่ายน้ำว่ายน้ำ
อาจจะร้อนปะ ร้อนตัวเปียกปะอ่ะลงแล้ว
เออว่ายน้ำว่ายน้ำ
นวดโชว์คอนโด
<laughs> เมื่อยหลังอ่ะ ก็นั่งหลังตรงอ่ะ
ก็ลองนั่งหลังงอแล้วก็ไปแบบกู
ไม่เอาไม่
ถอยไปดิ
ขอบคุณครับนี่อ่ะโอเค
สับมา ทุกคนเคยเห็นปะเข้าห้องน้ำผู้ชายอะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะได้เล่นน้ำกัน
หึ
อืมเอ้า
ไม่นะ
ไม่หรออ่ะโอเค ต่อไปคือสีสุดท้ายนะคะทุกคนสีใส
สีใสก็คือไม่มีสีอะไรเลย
ไม่มีสีเลยเลย เป็นสีที่เป็นสีใสเพียวๆเลยนะคะ สีคีตันจุยนั่นเอง คือสีเนี้ย
Fresh juice
คือต้องบอกก่อนว่าลิปออยล์เนี่ยจริงๆอ่ะคุณสมบัติหลักของเขาอ่ะคือช่วยทำให้ปากของเรามันชุ่มชื้น แล้วก็ปากของเราดูฉ่ำ
อืม ดูฉ่ำ
ดูอิ่มน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งสีใสเนี่ยก็คือตอบโจทย์สำหรับใครที่ไม่ชอบลิปที่มันมีสีอะไรเลย
หรือบางคนแบบว่ามีลิปสีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วสามารถเอาลิปลิปออยล์เนี้ยไปทา top เป็นแบบลิปกลอสก็ได้ อ่ะ ต่อ อันนี้จะเป็นสีใสนะ
มีแผนจัดการ อะไรเมื่อกี้เห็นมีแผนจัดการคนที่กดมาเยอะแล้วขายคนที่อยากได้จริงกดไม่ทันล่าสุด เห็นขายสามร้อยเก้าสิบ
แพงมาก
จะบอกว่าจริงๆเราตั้ง unit ห้ามกดเยอะไว้นะครับ
จริงๆเอ่อพวกเราอะค่ะ
เราตั้ง เราตั้งตามแพลตฟอร์ม
พวกเราเนี่ย ตั้งไว้คนหนึ่งห้ามกดห้ามเกินห้าแท่งนะ
ห้าทำไมถึงห้าแท่งเพราะว่าจำนวนสีเราอะมีเจ็ดสี
อืม
คือเราจะตั้งน้อยกว่านี้ไม่ได้เพราะบางคนอาจจะได้อยากได้สองสามสี แต่ว่าใครที่แบบว่าเร็วหน่อยก็จะต้องกดแบบหลายๆสีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเหมือนรับจ้างกดบัตรคอนเสิร์ตอะทุกคน
เดี๋ยวนี้การ์ดเห็น
เราก็ตั้ง limit ไว้ไม่ให้เกินห้า
การ์ดเห็นคนแบบอ่ะรับหิ้วลิปออยล์เห็นคนแบบว่ารับกดรับกดเสร็จไปปล่อยก็มีเหมือนกัน ซึ่งถามว่าแบบจะไป
มันก็มีคนซื้อ
จะไปห้ามเขาได้ไหมอ่ะ คือ เราจะไปห้ามเขายังไงนึกออกว่าคือหมายถึงว่า
มันเหมือนคนซื้อเลไปขายต่อเหมือนเหมือนเหมือนโชห่วยอ่ะ
สม
มันห้ามขายต่อไม่ได้แต่ว่าอาจจะแค่ไม่สนับสนุนแค่นั้น
อ่าใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ลดเราก็ไม่ได้เพิ่มราคา
เพราะว่าอ่ะอย่างอย่างตัวพวกเราเองอะค่ะเราก็ไม่ได้เพิ่มราคาทุกคนเห็นกันเคย
นึกภาพนี่ลาบูบูนึกภาพลาบูบู
<laughs> อ่าบาบูบู
ลาบูบูปกติมันก็ขายกัน
ตอนแรกราคาเท่าไหร่นะ
หลักร้อย
ตอนแรกขายเท่าไหร่นะ
หลักร้อยแล้วก็ไปอัพกันเป็นกล่องหนึ่งสามพันสี่พัน
ใช่
เพราะว่าจำนวนคนผลิตไม่พอ ทำอะไรไม่ได้เขาก็จำกัดคิวเหมือนกันเขาก็จำกัดเหมือนเราเลยแหละเราใช้กฎเดียวกับลาบูบูเลย
อืมอืม โอเคอะต่อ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 อ่ะอันนี้เป็นสุดท้ายนะทุกคนคือลิปสีใสนะอ่ะมาต่อสุดท้ายแล้ว ลิปเจ็ดสี spoil ให้ดูมันหนึ่งชั่วโมงอ่ะอันนี้คือสีใสนะคะเป็นสีที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยปุ๊บ
ไม่มีสี
ไม่มีสีอะไรเลย นี่ค่ะ
มีแต่ความเงากับบำรุง
ปึ๊บ
ซอฟปล่อยน้ำหอมเยอะๆหน่อยนะคะ
เอาจริงๆลิปออยล์สีใสการใช้หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ข้างบนห้องอะเยอะมาก
ก่อนนอนกันอะ
ก่อนนอนบ้างตอนเช้าบ้างหน้าบางทีแบบว่าทาลิปตัวอื่นอะค่ะลิปเวลเวทลิป tint อะไรเงี้ยก็จะทา lip oil อะสีใสอะทาทับไว้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทา lip oil ให้มันฉ่ำแต่ว่าไม่อยากให้มันไปสีอะมันไปกระทบกับสีแรกอะสีลิปอื่นที่เราทาไป
เดี๋ยวสีปากเพี้ยน
อ่ะเออประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้คือโอเคสีใสอ่ะนี้ก็เป็นสำหรับสีใสนะคะ นี่ซึ่งวันที่สิบหกนี้สีที่จะเข้ามานะคะมีสีใส แล้วก็มีสีส้มมีสีส้มนะแล้วก็มีสีชมพูมีสีชมพูบาร์บี้โรสแล้วก็มีสีแดงอันนี้จะเป็นคอลเลกชันแรกจะเป็นลิปที่แบบว่าไม่ทิ้ง
มือไม่พอแล้ว สีแดง
stain ยกเว้นสีชมพูจะมีความทิ้ง stain สีชมพูนิดนึงอ่ะแล้วก็จะมีอีกสามสีคอล่าสุดนะคะที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานเดือนที่แล้วนี่เป็นสามสีล่าสุดก็คือจะมีสีสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีเขียวอ่ะ
ม่วง เป็นพี เอช
โอเคสำหรับใครเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าอ่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าสีไหนสวยที่สุด
อื้อหือ
คือการ์ดขอบอกตรงกลางละกันการ์ดเป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็นผู้ขายไม่ใช่แบบรีวิวนะไม่ใช่ที่จะมาแบบเป็นรีวิวนะคือไม่ใช่บล็อกเกอร์ไม่ใช่นักรีวิวเออใดๆอันนี้คือบอกในฐานะ ผู้ผลิตแล้วก็ผู้ขายลิปทุกอันน่ะสำหรับการ์ดอะการ์ดคิดว่าสวยหมดแล้วก็การ์ดคิดว่าเหมาะแล้วแต่คนที่ชอบดีกว่า
แล้วแต่จะเอาไปแต่งหน้ายังไงใช้แบบไหนชอบแบบไหน
แล้วแต่จะเอาไปแต่งหน้าแบบไหน เพราะว่า ส่วนตัวการ์ดเนี่ยการ์ดเป็นคนผลิตใช่ไหมคือถ้าการ์ดอะแนะนำว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสีแดงสีชมพูฟันธงไปเลยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ได้ชอบสีแดงสีชมพู เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยอยากใช้ในแบบสถานการณ์ตอนไหนเช่นลูกค้าวันนี้อยากปากสีแดงอยากปากสีชมพูก็คือสองสีนี้
แดงชมพู
แต่ใครที่แบบว่าไม่ชอบ พี เอช เลยการ์ดก็จะไม่แนะนำสามสีนี้
ถูกต้องทุกสีครับ
คือไม่แนะนำสามสีนี้เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบลิป พี เอช ตัวเนี้ยมันจะเป็น พี เอช ก็คือจะไม่แนะนำอันนี้
อืม
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ลิปออยล์สีอะไรเลยอยากได้แบบสีใสเลยก็จะแนะนำสองสีนี้ โอเคไหมคือบอกในฐานะ
เนื่องในใช้เนื่องในแบบไหนก็จะต้องเอาให้เหมาะกับแบบนั้น
ใช่เพราะว่า เครื่องสำอางอะค่ะ เราอะแน่นอนว่าเราจะไม่ได้แต่งหน้าซ้ำกันแบบทั้งปีนึกออกปะคือเครื่องสำอางอะมันคือการสนุกกับมัน ซึ่งการมองว่ามันเหมือนการวาดรูป
วาดรูปวาดรูป
เราแต่งเติมเพื่อที่จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ปรุงแต่งหน้าเราให้มันมีความแบบสดใสมากขึ้นให้มันน่ารักมากขึ้น ซึ่งการมองว่า lip oil อะค่ะ มันเป็นลิปที่แบบเราสามารถทาได้ทุกวัน แล้วก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไป adapt บางคนนะคะเอา lip oil การ์ดอะไปทาเป็นลิปกลอสบางคนเอาไปทาทับกับลิป velvet บางคนเอาไปทาทับกับ lip tint ไม่ผิดเลย เพราะว่าจริง ๆ ช่างแต่งหน้าเขาก็แบบเอาลิปเอาหลาย ๆ อย่างไปแบบ adapt กัน
mix รวมกัน
ลูกค้าแบบ ช่างแต่งหน้าบางคนอะค่ะเขาเอา dolly eye อะใช้คอนซีลเลอร์มาทำเป็น dolly eye ก็มีคือเขาเรียกว่าอะไรเครื่องสำอางมันสนุกกับมัน
มันเหมือนวาดรูปเหมือนวาดรูป
ใช่ เพราะฉะนั้นเลือกกดไปแล้วใช้ได้จริงดีกว่า โอเคไหมลูกค้าที่จะกดไปไม่ต้องแบบเฮ้ยกดไปเยอะๆกด
สีใสที่ไม่ใส่สีเป็นสองสี
แบบกดไปเพื่อที่แบบกดไปก่อนให้มีก่อนคือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ใส่ส้ม
คือเอาเป็นว่าถ้าลูกค้ากดไปอ่ะ ลูกค้าใช้ก็คือโอเค คือดีใจแล้ว คือแค่เอาเลือกที่จะกดสีที่แบบได้ใช้จริง ๆ ดีกว่า
อืม
โอเคไหมสมมติลูกค้าชอบสีชมพูก็คือนั่นแหละเนี่ยสองสีเนี้ยชมพูแดง พี เอช ก็คือไป พี เอช เลย แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบลิป พี เอช เลยก็นี่เลย คอนี้
คอแรก
คอแรก
แล้วคอสามอ่ะ
คอที่สามดูก่อน อาจจะสีดำหรือเปล่า
อืม
เนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ลูกค้าพิมพ์สีดำเยอะแบบสีลุ้งสีดำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือกำลังดูอยู่กำลังแบบดูดูกำลัง
อืมผมเห็นชั้นสองมีหลายสีอยู่นะ
dev อ่า กำลัง dev สูตรกันอยู่ ส่วนใครที่แบบว่า เอ้ย ลองกดลิปไปแล้ว แล้วแบบชอบอยากแบบมากดใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือยินดีเลย สามารถมาอุดหนุนพวกเราได้ ถ้าแบบชอบชอบจริงๆนะ แบบถ้าเป็นแฟนคลับแล้วมาอุดหนุนกันอะไรอย่างเงี้ย เก็บเงินไว้ก่อน ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ รู้สึกว่ามันยัง
ซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้
ซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ซื้อไปแล้วไปตั้งอะไรเงี้ย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อ แบบอุดหนุนอย่างอื่นก็ได้แค่กดไลค์ก็คือการ support กันแล้วนึกออกป่ะแบบกดไลค์เข้ามาดูไลฟ์สดกันอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียตังค์ให้ คือไม่เอาแค่มาบอกกันว่าชอบไม่ชอบก็คือแค่นั้นพอ ที่เหลือคือเก็บไว้ให้คนอื่นที่เขาอยากลองก็ได้ ส่วนคนที่แบบบอกไปกี้ว่ากดไป up ราคาอะไรเงี้ยมีวิธีการจัดการยังไง คือพูดตรงๆเลยนะในฐานะแบบ คนทำธุรกิจ พูดตรงๆเลยฐานะคนผลิตสำหรับการ์ดอะคือ
ทำบ่ได้
เราทำไม่ได้ เพราะว่าจะให้การ์ดประกาศลงสื่อว่าแบบเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์แบบไป up ราคานะ คุณไม่มีสิทธิ์รับหิ้วอะไรเงี้ยไม่ได้ มัน
อืมมันมันกฎหมายมันทำไม่ได้
มันคือ กฎหมายมันทำไม่ได้ในทางกฎหมาย
ตามกฎหมายมันทำไม่ได้แต่ว่าร้านที่ที่ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเราอ่ะก็จะไม่ได้อัพราคา
อืม ใช่ ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเรา ร้านที่เป็นร้านพี่เต้ ร้านที่แพนเค้ก ร้านพี่แนนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาไป up ราคา แต่นั้นคือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแทนเรา ซึ่งเขาก็เอาไป up แต่ทุกคนดูดีๆนะ บางทีมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะของเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นป้ายที่ส่งไปของประเทศจีนปะ
ของปลอม อ๋อใช่ยังไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้
ใช่ไหม อ่า ประมาณนั้น
มันมีมันมีของปลอมด้วย
รอก่อนรอก่อน ใครรอกดบ้าง มีใครรอกดบ้างวันอาทิตย์นี้ ยุงไม่กัดเหรอ ไม่เห็นมียุงกัดพี่เลย
ไม่ตัวมึงมีคอลีนเมื่อกี้ไง
ไม่เห็นมียุงกัดพี่เลย หนู
หนู
อ่ะ
รอค่ะ
ใครรอกดบ้าง
รอค่ะ
พี่จะทำเต็มที่ที่สุดทุกคนเท่าที่พี่จะทำได้ แบบพยายามเติมของพยายามแบบเอาของมาให้ได้ไวที่สุด
รอโอ้โหบาน
พยายามแบบทำสีตามที่ทุกคนอยากได้กันบางคนพี่ทำสีรุ้งให้หน่อย พี่ทำสีดำให้หน่อย พี่ทำสีแบบเขียวสีฟ้าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย คือทุก
ตรง glitter
คือทุกคนจะเห็นว่า เอ้ยพวกพี่แม่งปรับตามทุกคนเว้ยเพราะฉะนั้น
feedback
ช่วยกันช่วยกันช่วยดูอ่ะ spoil น้ำหอมอ่ะโอเคก่อนไปเดี๋ยว spoil น้ำหอม
คนรอคนรอแล้ว
<laughs> มามามา spoil น้ำหอม แป๊บหนึ่ง ใครดู พวกแกดู spoil กันไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออหรือว่าอาจจะอยากอยากฟังอีกเหรอ
พวกแกดู พวกแกดู spoil กันไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ปะ พวกแกฟัง spoil กันไปแล้วไหม
อืม
รู้สึกว่าแกฟัง spoil กันไปแล้ว
อยากดูอีกอยากดูอีก
ฉันก็ลงคลิปไปแล้ว แกก็ save กัน แกก็ save กันไปแล้วนี่ใช่ไหม
อยากดูอีก
<coughs> อ่าโอเคโอเคมา ร้อนมากตอนนี้
โดดน้ำไหมล่ะ
spoil ในน้ำเหรอ
เนี่ยมึงหันหลังเนี่ยโยมลงไปเลย
เฮ้ย กลิ่นยังหอมอยู่เลย ตั้งแต่เช้า
ศูนย์สอง
หอมอยู่เลย <laughs> อ่าโอเคมา น้ำหอมโอ๊ยขอนึกก่อน ฉัน spoil ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
พูดนิด